เช้าๆ มาจัดเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย มาแปลงของเสี่ยสิทธิ์ ดูครับ บรรยากาศเช้าๆ ตัดพร้อมแล้วพี่น้องเนี่ย พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว มือตัด เหลือแต่มือรับ
ครับ ตอนนี้จะรับ
นี่ครับ พร้อม เครื่องจักรพร้อม คนพร้อม ขาดแต่มือรับครับตอนนี้ โทรให้โดมาก็ได้
อะไร
อะไร
โอ้ย โทรศัพท์ประเทศด้วย
ตึงดีใช่ไหม
เสียงดีแล้ว
เสียงก็ได้อยู่ เสียงได้อยู่ รีบตัด รีบตัดพี่น้อง ไอ้ท็อปกำลังจะมาขโมยแล้ว ใหญ่คองก็ซื้อก็ไม่จ่ายตังค์ ทีมชุดใหญ่ไฟกระพริบ แต่ไฟฟ้าดับยังไม่กระพริบเลยตอนเนี้ย มือแบกพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ครับ มือแบกขึ้นไปแล้ว น่าจะรูดแล้ว นี่ ในการทำงานของพี่น้องเอ้ยนี่ กว่าจะได้มาแต่ละกิโลหนัก เตรียมพร้อมรอขึ้นแล้วพี่น้อง ไม่ต่ำกว่าสองลำครับวันนี้ เจ้าของสวนก็ไม่อยากได้หรอกเนาะ มันติดเองก็เลยเอาไว้ดู ต้นน้อยนิดเดียว 4 นิ้วเองต้น บ่คือ บ่คือต้นนี้
เอากิ่งมาเลย
สดๆ เลยครับ เดี๋ยววันนี้จะมีค่าโครงเลยครับ ค่าโครงเลย จัดเต็มค่าโครงครับพี่น้อง นี่ครับ เสี่ยโบจากจังหวัดเลยครับ มารับทุเรียนโดยเฉพาะเนี่ย
เฮ้ย มึงไปทำอะไรไว้เมืองเลยวะ
นั่นๆๆ ไปไข่ไว้เมืองเลยนี่ ฮะ เสี่ยโบ
ไข่ไว้อีกแล้วเหรอ
ไปไข่ไว้ใช่ไหม เอ้ย รับความจริงดิ
ไข่อะไร
ตัดกำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม น้องฝนมาห้ามไม่ให้ตัด เลยต้องเชื่อน้องฝนพี่น้องเอ้ยนี่ หยุดเลย มาอยู่กันในกระท่อมแล้ว น้องฝนให้มานั่งคอย โอ้ นี่แบกลงเขา แบกลงเขาก็เองเหรอ เท่าไรก็สู้ได้ เออ คักเลย
แบกเปล่าเนาะ
นี่ครับ ช่างกลสั่งมาจากกรุงเทพฯ มารับทุเรียนโดยตรงนี่เห็นไหม ไม่ต้อง มีแต่เงินกับเงินนะครับเนี่ย ช่างกลจัดเต็มแล้ว มือเคาะก็มองหาแต่หนอน บ่มีดอก แปลงนี่ ยาเขาดี เออ หัวหน้าช่างกลก็ทำเป็นครับ ได้แล้ว 300 โล โลละ 100 เหมาเลยครับ พื้นที่ตัดทุเรียนก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สูงๆ ชันๆ ใบสวยอยู่ครับส่วนนี้ ดูครับพี่น้อง ชมวิวทิวทัศน์ที่พื้นที่ แต่ละพื้นที่ โอ้ย ขึ้นเขาทั้งนั้นครับพี่น้อง ตอนนี้ได้แล้วลำหนึ่งพี่น้อง จัดเต็ม ได้แล้วครับลำหนึ่ง กำลังจะเรียงขึ้นรถ ตัน 5 ตัน 5 กิโลละ 100 ครับพี่น้อง ตัน 5 กิโลละ 100 เป็นเจ้าสวนต้องทำให้เป็นทุกอย่าง ตัดขั้วก็ต้องเป็น อันนี้ยังบ่ทันได้ตัด ไปตัดขั้วก่อนพี่น้องเนี่ยดู เนี่ย ต้องหนุมานต้องทำอย่างนี้
ครับ หนุมาน
หนุมาน อ้วนนี่นัก โอ้ ไอ้สั้นแล้วไม่ต้องตัดเนี่ย สั้นแล้วไม่ต้องตัดนะพี่น้อง
ลูกสวย ทุเรียนไร้หนอนครับ
15 วิ
เกินยังนะ
ไปแบกที่ปุ่น
อ้าว มีดมีคม มีดมีคมมานี่
เนี่ย จักหน่อยนะ
จะเป็นชาวสวนใจต้องรักเนี่ย
เออ ใจต้องรัก <laughs> ใจต้องรัก
โยนก็ต้องให้โยนให้เป็น
นะครับ โยนให้แม่นครับ
โยนให้แม่น
ครับ 15 แล้ว
เนี่ย ลูกนี่สุกแล้วพี่น้อง หล่นต่อหน้าต่อตาเลย แล้วจะพาดูว่าจะสุกเหลืองดีขนาดไหน
นะ
ได้ไหมเนี่ย สุกคามือ สุกคาต้นเลยพี่น้องนี่ เยี่ยม หวาน สุกคาต่อหน้าต่อตาเลยพี่น้องนี่ สดๆ ในสวนเลย กินวันนี้หนุมานตัดคาโครงเลยครับพี่น้อง
เมื่อยข้างอยู่ไหน
นี่ครับ หมดนี่ก็จะได้ลำหนึ่งแล้วพี่น้องนี่ หลายๆ ได้วัยรุ่น ได้วัยรุ่นมาหลงมาสองสามคนก็เลยบังคับให้ทำงานอยู่นี่ มันตาเยิ้มตลอด ซุมตาเยิ้ม วัยรุ่นตาเยิ้ม นี่ครับ จะได้ลำหนึ่งแล้วพี่น้อง
ไปข้างใน
คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องหนุมานลุยสวนด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้ย บ๊ายบาย
ครับ